สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Midnight Sun นะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตอากาศกันช่วงเย็นนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 16:53 น.ของวันที่ 17 สิงหาคม พ.ศ. 2557 นะครับ ตอนนี้นะครับอุณหภูมิก็อยู่ที่ประมาณ 4 องศากับลมความเร็ว 16 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับ แล้วสถานที่ก็ตามลองจิจูดคือตัว E และละติจูดคือตัว N นะครับ เดี๋ยวกระดาษ3แผ่นที่ติดไว้อยู่บริเวณนั้นที่ได้เคยถ่ายกันติดๆกันบ่อยๆเดี๋ยวจะต้องแกะออกไปติด ด้านบนเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวจะไปติดข้างบนเหมือนเดิมนะครับ แต่ยังไม่ว่างตอนนี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ยังไงพรุ่งนี้เดี๋ยวจะต้องปะครับ ใช่แล้วนะครับ พรุ่งนี้นะครับจะมี กิจกรรมก็คือคณะนะครับ ซึ่งน่าจะทั้งวันนะครับ ตอนที่เราสังเกตได้ว่าตอนนี้ 16:54 น.ก็ ค่อนข้างจะมืดกันแล้วนะครับ เพราะว่าวันนี้ดวงอาทิตย์ตกเวลากี่โมงนะครับ ตกประมาณ 17 นาฬิกาประมาณ 17:20 น.นะครับ ก็คือตกต้องประมาณ 5:20 น.ของเวลาเย็นนะ หรือ 5:20 PM นะครับ แต่เราจะพูดเป็นเวลาเต็มก็คือ 17:20 น.จะให้คนรู้ไง นะครับ แต่ในตอนนี้นะครับ เราก็ยังคงต้องพับม่านขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาผ่านไปแล้วประมาณ1นาทีแล้วนะครับ ตอนนี้เราสามารถเห็นบนแอร์ได้ชัดเจนแล้ว เพราะว่าเราพับม่านขึ้นไปแล้วนะครับ มันก็ทำให้เรามีบรรยากาศที่โดดเด่นมากขึ้นนะครับ เราจะไม่พับไปมากกว่านี้แล้ว เราจะพับแค่นี้ก็พอแล้วนะครับ ไม่พับเยอะขึ้นแล้วนะครับ เหลือไปประมาณบนกระดาษก็พอแล้ว เดี๋ยวกระดาษที่ติดกระดาษบริเวณแผ่นเนี่ยที่ติดนอกหลังบ้านเดี๋ยวจะ แกะออกไปด้วยนะครับ แต่ยังไงก็ต้องรอให้ หมึกในนั้นมันซีดให้หมดก่อนนะครับ หลังจากที่เราเขียนหมึกนั้นมาต้องให้มันซีดให้หมดก่อนนะครับ ตอนนี้ก็นะครับ ตอนนี้เราเข้าสู่นะครับ เราจะต้องอัปเดตต่อมาคือวันที่ 18 สิงหาคมปี 2558 นะครับ ตอนนี้นะครับ ถ้าเราให้ดูเวลานะ มันจริงไหมก็ให้ตรวจสอบเลยนะครับ เวลาตรงกันเลยนะครับเนี่ย 16:56 เหมือนกันนะครับ นาฬิกาอันนี้ก็ตรงนะครับ ไม่เพี้ยนเลยนะครับ นาฬิกานี้ก็ตรงกันแบบ เกือบเต็มที่แล้วนะครับ แต่นาฬิกานั้นอาจจะช้าประมาณสัก30 วินาทีนะครับ แต่ยังไงก็นะครับ เราก็ยังคงต้องถ่าย รูปต่อไปนะครับ ตอนนี้คือปี 2014 แล้วนะครับ หรือปี 2557 นะครับ ถ้าใครพูดเป็นพศนะ แต่ยังไงนะครับ วันนี้นะครับจำนวนเดี๋ยวอัปเดตใหม่มาแน่ นะครับ ตอนนี้ก็เกือบเป็นเวลา 5 โมงแล้วนะคะ แต่ก็ยังไงก็อุณหภูมิก็4 องศาอยู่ดีนะวันนี้ เดี๋ยววันนี้นะครับมีประกาศใหม่ก็คือคนงานกลับไปแล้วนะครับ ใช่แล้วกลับไปแล้วนะครับ ไม่อยู่แล้วนะครับ กลับไปหมดแล้วนะครับ สรุปแล้วก็คือกลับไปหมดแล้ว ไม่เหลือคนแล้วนะครับ ไม่มีคนอยู่แล้วนะครับ แต่ประตูเขายังไม่ได้ปิด แต่เขาก็ทิ้งของไว้นะคะไม่รู้เขาจะมาเอาของอีกวันไหนหรือเขาจะทิ้งของไว้ก็ไม่รู้ เดี๋ยวจะต้องมีการ ขยับออกนะคะ เพราะว่าถ้า หากทิ้งของไว้แล้วมันโดนแดดนะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในระยะยาวก็คือพลาสติกที่ทำมามันจะกรอบแตกนะครับ ถ้าอยู่ในโซนที่แดดแรงๆมันก็จะทำให้ วัสดุอะไรที่โดนแดดมันจะ คำว่า UV มันจะทำลายความแข็งแรงของมัน เมื่อวัสดุมันโดน UV เนี่ยมันจะทำให้ พอวันเดียวมันจะไม่ได้สะสมอะไรเยอะ ถ้าหากสะสมเป็นวันๆเดือนๆเนี่ย แน่นอนว่าวัสดุจะต้องกรอบแตกอย่างแน่นอนนะครับ เราจะต้องเอาไปย้ายมันออกนะครับ ไปย้ายให้มันอยู่ห่างๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเขาทิ้งของไว้เนี่ยเขาอาจจะจำเป็นต้องกลับมาอีกนะครับ แต่เขาก็คงก็อาจจะทิ้งของไว้อาจจะลืมอย่างเงี้ยหรือไม่ก็อาจจะ กลับหรือไม่ก็เขาจะไม่สะดวกเอาไปก็เลยทิ้งของไว้นี่นะครับ อาจจะให้คนอื่นเขาใช้หลังจากนั้นต่อได้ไหมก็นั่นแหละครับ แต่ยังไงก็ดีแล้วแหละที่เขากลับไปแล้วนะครับ อันนี้คือข้อดีของเราเลยนะครับ นี่ข้อดีส่วนใหญ่ของเราที่เขาไปนะครับ ถ้าเขามาเดือนนึงแล้วเขาไม่เลื่อนก็พอว่าได้จะได้มีเวลาจะได้ ไม่นั่นเยอะเกินไปนะครับ แต่ตอนนี้ก็นะครับ 4 โมงจะ 5 โมงแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวก็ต้องอะไรต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ 5 โมงแล้วเหมือนกันนะครับ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้เป็นเวลา วันที่ 17 สิงหาคม พศ 2557 เวลา 17 นาฬิกาโดยประมาณแล้วตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 โมงเย็นแล้วนะครับ ก็นะครับ เดี๋ยวก็ต้อง จบคลิปกันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ วันนี้ก็ค่อนข้างมืดเลยจนวันนี้นะครับจำนวน9วันนี้นะครับ มีมาด้วย นะครับ ไม่รู้เขาจะอัปเดตเปลี่ยนหรือเปล่าเนาะ นะครับ ห้องข้างบนนะครับ หลังที่จะเข้ากลับไปแล้วนะครับ มีการเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับตัวเราจะยังคงขึ้นไปทุกวัน แต่เราจะไม่ได้ไป แบบเดิมแล้วนะครับ เราจะไม่ได้เข้าห้อง 403 แล้วนะครับ ตั้งแต่วันอาทิตย์เวลา 17 นาฬิกา จนถึงวันศุกร์ เวลา 16:30 น.นะครับ โดยการปิดก็ประมาณ 5 วันเต็มๆนะครับ ใกล้เกือบ 5 วันนะครับ การปิดห้องก็คือเกือบ 5 วันเลยนะครับ และพอเราถึง 5 วันปุ๊บเราก็จะเปิดประตูเข้าไปใหม่ได้นะครับ โดยนะครับ ห้อง 403 เราจะต้องล็อกกลอนประตูให้แน่นๆนะครับ ถ้าเราล็อกประตูกลอนประตูไม่แน่นนะครับ สิ่งที่มันจะเกิดก็คือเวลาลมแรงเวลาฝนตกอย่างเงี้ย มันจะพัด มันจะทำให้เกิดแรงดันในห้องนะครับ เวลาแรงดันในห้องมันเยอะถึงจุดหนึ่งประตูมันจะสามารถผลักเปิดออกเองได้นะครับ แต่ประตูมีการประตูบักห้องนั่นน่ะลมแค่20ก็ประตูเปิดกันได้แล้วล่ะ ห้อง20นั่นน่ะ ลมแค่แป๊บเดียวแต่ประตูที่เปิดกันง่ายแล้วนะ เปิดค่อนข้างง่ายเลยนะเนี่ยทุกคน เดี๋ยวแล้วแหละเดือนตุลาเนี่ยเราจะ งดใช้ห้องนั้นชั่วคราวนะครับ ตั้งแต่วันที่ ต้นเดือนนะประมาณต้นเดือนนะครับ ที่เราต้องงดใช้ห้อง สำหรับห้อง 403 เราจะงดใช้ห้องนะครับ แต่ไงเราจะสามารถห้อง 403 เรายังคงเข้าไปได้ตามปกติในวันเสาร์อาทิตย์นะครับ เรายังคงเข้าไปตามปกตินะครับ ปกติที่ยังคงเข้าได้คือเสาร์อาทิตย์ นะครับ เสาร์อาทิตย์ก็ยังคงเข้าไปได้ตามปกตินะครับ แต่จะปิดห้องเวลาวันอาทิตย์เวลา 5 โมงเย็นหรือ 17 นาฬิกา ส่วน เวลาที่เราต้อง เปิดห้องก็คือวันศุกร์ก็คือ 4 โมงครึ่งนะครับ เมื่อกี้เราก็ไปปิดก่อนแล้วเนาะไปปิดตั้งแต่ 3 โมงครึ่งเลยนะครับ เราไปปิดตั้งแต่ 3 โมงครึ่งเลยนะครับ ทุกคน ถือว่าเป็นการปิดที่ดีมากนะครับ ปิดตั้งแต่ 3 โมงครึ่งเลยนะครับ แดดดูเหมือน 5 โมงนะ แต่จริงๆคือเวลา 3 โมงครึ่งที่เราขึ้นไปปิดนะครับ ไปปิดห้องนะคะไปล็อกห้องให้เรียบร้อยอย่างเงี้ยนะครับ เราจะกลับมาใช้ห้อง 401 นะครับ ซึ่งห้องนั้นนะครับ เราก็ยังคงเก็บของสมุดไว้ตามปกตินะครับ แต่ยังไงห้องนั้นเราก็จะเอาของที่สำคัญย้ายออกมานะครับ เช่นกระดาษที่ต้องติดไว้นะแต่ไงกระดาษที่ติดไว้ในห้องนั้นเราจะไม่เอาออกนะครับ มือถืออะไรเราไม่เคลื่อนย้ายแน่นอนนะครับ ถ้าหากไม่เจอกรณีที่มันตกอย่างเงี้ย ถ้ามันตกอย่างเงี้ยเราก็คงต้อง เข้าไปอย่างฉุกเฉินนะครับยังไงก็โอกาสน้อยที่มันจะตกนะครับ แต่ไงตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 โมงแล้วเราก็นะ ส่วนห้อง 401 นะครับต่อ วันที่ว่างๆก็อาจจะไปทำเอากระดาษไปติดอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ นะครับวันไหนที่ว่างๆจะเอากระดาษอันอื่นไปติดนะครับเดี๋ยวจะต้องเอากระดาษทั้งจำนวนมากเอาไปใช้เอาไปเก็บนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะต้องเอาไปเก็บให้เรียบร้อยนะครับ เพราะยังไงเดี๋ยวก็ต้องใช้มันอีกนะครับ กระดาษเราจะไม่เปลืองมากนะครับเพราะกระดาษเราต้องตัดมาจากปกสมุดหนังสือดังนั้นมันจะต้องเปลืองปกหนังสืออย่างแน่นอนนะครับ ดังนั้นเราจะต้องวางดีๆนะครับในการวางนะครับให้วางถ้าใช้กระดาษบางๆก็อย่าแน่นอย่าไปเผลอวางในพื้นที่ที่หลังฝนตกลงมาหรือตอนฝนตกนะครับ อยู่ในช่วงที่มีความชื้นสูงเพราะว่าถ้าเป็นแบบนี้กระดาษมันอาจจะรู้สึกว่ากระดาษมันนิ่มนะครับ แต่ยังไงเราก็นะครับ แต่ไงตุลาก็ยังคงอยู่ในช่วงหน้าฝนยังไม่หมดหน้าฝนนะครับ ตอนนี้ก็นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา ตอนนี้ก็มืดลงแล้วนะครับแต่ก็ยังมืดไม่เยอะนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็นะครับ10 นาทีผ่านไปแล้วนะครับ ส่วนห้อง401เราจะขึ้นไปทุกวันนะครับไปเอากระดาษไปเก็บนะครับกระดาษในที่ต้องใช้เราจะต้องเอาไปเก็บนะครับ เอาไปเก็บให้เรียบร้อยนะครับ แต่ไงเราจะไม่เอาไปเยอะกันฟุ่มเฟือยกันแน่นอนนะครับจะเอาไปพอประมาณก็พอ2 แผ่น3 แผ่นก็พอเนาะไม่ต้องเอาไปเยอะมากนะครับ ส่วนกระดาษนั้นที่มันพังจนแบบใช้งานไม่ได้เราก็จะเอาปะเอาทิ้งเลยนะครับจะไม่เอาวางไว้แล้วจะเอาทิ้งเลยนะถ้ากระดาษที่ใช้งานไม่ได้ นะครับ ส่วนตอนนี้เราก็จะต้องติดตามอากาศนะครับ แม้ลมจะค่อนข้างพัดแรงนะครับ และลมจะพัดเบาๆอ่อนๆก็ ไม่แรงแต่ถ้าหากมันพัดแรงๆขึ้นมาในวันหนึ่งสักวันไหนวันหนึ่งก็คงนะ เราล็อกประตูห้อง403เรียบร้อยแล้วนะครับประตูล็อกกลอนเรียบร้อยแล้วนะครับ ลมแรงคงไม่พังประตูแน่นอนนะครับ ประตูไม่เปิดเองแน่นอนเพราะว่าเราล็อกไว้แล้ว นะครับ นั่นก็จะปลอดภัยมากขึ้นนะครับสำหรับคนที่ใช้ห้องนะครับ โอเคนะครับถ้าหากทุกคนมีความคิดยังไงเราก็ฝากคอมเมนต์มาได้เลยนะครับวันนี้จะอัปเดตประมาณ เดี๋ยววันนี้ พยากรณ์นะครับพรุ่งนี้นะครับ วันนี้อัปเดต15 นาทีนะครับเพื่อชดเชยนะครับแล้วครั้งต่อไปจะลดลง1 นาที1 นาที1 นาทีเนาะ แต่ยังไงล่ะครับเราก็ยังคง วันนี้13 นาทีแล้วกันนะครับโอเคเนาะ13 นาทีนะครับ เดี๋ยวเดือนกันยานะครับ แล้วจะเดือนกันยาจะลดเวลาเรื่อยๆเลยเนาะแต่ยังไงเราไม่ควรทำแบบนั้นแน่นอนเนาะ เพราะงั้นการอัปเดตอากาศก็ต้องมีภารกิจอยู่ดีนะครับเพราะตอนนี้มันก็เริ่มจะมืดลงเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้จะต้องไปดูข้างบนด้วยนะครับว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างเนาะเดี๋ยวจะต้องขึ้นไปดู ส่วนห้อง401เราจะปิดไฟถ้าหากเราไม่ได้ใช้งานอยู่ในห้องนั้นเราจะปิดไฟนะครับ นะครับส่วนห้อง 403 ก็จะปิดไปก่อนนะคะปิดบริการไปก่อนเนาะ เพราะเราขึ้นมานะเราแทบขึ้น มาคนเดียวบ่อยที่สุดแล้วนะคะเพราะว่า หลังจากนั้นมาเราจะต้องมีการดูแลห้องให้มากขึ้นนะครับ ต้องมีการดูแลห้องนะคะจาก หลายประมาณปีที่แล้ว ขึ้นไปประมาณตอนปลายปีก็ไปเอามือถือกับกระดาษไปตากแดดแล้วแหละตอนปลายปีเนาะโอเค ขอบคุณมากที่รับชมคลิปนี้นะครับขอบคุณครับ